สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาทัศนศิลป์ ในหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของภาคเรียนนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การออกแบบสร้างสรรค์งานสื่อผสม โดยหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ ทักษะในการผสมผสานวัสดุ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. วัสดุโดยเทคนิคผสมผสานในภาพ 2 มิติ คือการสร้างสรรค์งานสื่อผสม โดยใช้วัสดุที่หลากหลาย ในลักษณะระนาบแบน มีความกว้างกับความยาว และ 2. วัสดุโดยเทคนิคผสมผสานในภาพ 3 มิติ คือการสร้างสรรค์งานสื่อผสม โดยใช้วัสดุที่หลากหลาย ในลักษณะที่สามารถมองเห็นได้โดยรอบ การสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุที่เหลือใช้ ศิลปะที่นำวัสดุเหลือใช้มาประกอบในผลงาน สามารถมองเห็นที่มาและความเป็นอยู่ของวัสดุ โดยการสร้างงานรูปแบบใหม่ ตามทัศนะของศิลปิน การสร้างสรรค์ศิลปะจากวัสดุสำเร็จ ศิลปะที่ใช้การประกอบวัสดุสำเร็จรูปต่างๆในผลงาน โดยการสร้างสรรค์ตามแนวคิดและทัศนะของศิลปิน อาจแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับวัตถุเดิมหรือสร้างใหม่ การนำวัสดุต่างๆ เช่น โลหะ ไม้ มาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ควรระมัดระวังในการใช้เครื่องมือในการตัดแต่งวัสดุ เพราะอาจได้รับบาดเจ็บจากการใช้เครื่องมือ และหัวข้อสุดท้าย การสร้างสรรค์งานวัสดุของศิลปินไทย 1. ศิลปินไทยกับวัสดุปะติด การปะติดหรือคอลลาจเป็นเทคนิคการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่นำสื่อวัสดุต่างๆ มาปะติดบนพื้นภาพ หรือปะติดประกอบบนโครงร่างที่กำหนด สื่อวัสดุอาจมีรูปร่าง สีสัน แตกต่างกันไป เช่น มีลักษณะ 2 มิติ 3 มิติ เป็นวัสดุเหลือใช้หรือวัสดุสำเร็จ ทั้งนี้ในการปะติดประกอบกันนั้น จะต้องจินตนาการภาพขึ้นก่อน หรือปล่อยให้วัสดุนำพาจินตนาการไปก็ได้ และ 2. ศิลปินไทยกับวัสดุพื้นบ้าน ในแต่ละท้องถิ่นของไทย มีวัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นที่แตกต่างกัน และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งสามารถนำมาสร้างผลงานศิลปะตามแนวความคิดและทัศนะของศิลปิน การบ้าน ให้นักเรียนสร้างสรรค์งานสื่อผสม ใช้วัสดุโดยเทคนิคผสมผสานในภาพ3มิติ โดยใช้วัสดุสำเร็จ 5 ชิ้นขึ้นไป มาประกอบกัน ส่งผลงานโดยการถ่ายวิดีโอรอบผลงานดังตัวอย่าง หากนักเรียนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามผ่านกลุ่มทัศนศิลป์ ม.3 ได้เลยค่ะ